สวัสดีชาว Runeterra วันนี้พบกับแอดผิงจาก Meetings of Runeterra วันนี้แอดผิงจะมาบอกถึงกฎกติกาเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ครั้งใหม่ของเราครั้งที่ สอง ก็คือ New Year's Own Time Foundation Tournament วันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ากฎข้อพิเศษที่ว่าคืออะไร กฎข้อพิเศษที่ว่าก็คือกฎ Foundation กฎ Set Foundation เนี่ยผู้เล่นหลายคนอาจจะสงสัยเนื่องจากว่าอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน กฎเกี่ยวกับ Deck Foundation นี้เป็นกฎที่เราคิดขึ้นมาเอง โดยผู้เล่นจะต้องเล่นการ์ดจาก Set Foundation เท่านั้น แล้ว Set Foundation คืออะไร Set Foundation คือ เซตการ์ดชุดแรกที่ Legends of Runeterra ได้นำมาให้ผู้เล่นทุกท่านได้เล่นกัน ซึ่งวิธีการที่จะดูว่าการ์ดไปไหนเป็น Foundation ก็คือการกดไปที่ฟิลเตอร์ด้านบน แล้วกรองโดย Set Foundation ด้านล่าง ทีนี้การ์ดทั้งหมดที่ไม่ใช่ Set Foundation จะหายไป อ่ะ หลายคนอาจจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงก็คือ Miss Fortune กับโซลากะหายไป เนื่องจากว่า Miss Fortune กับโซลากะเนี่ยอยู่ใน Rising of Tide แล้วก็ Call of the Mountain ซึ่ง Foundation จะเป็นการตัด deck meta หลาย ๆ deck ในปัจจุบันหายไป แล้วเหลือชุดการ์ดเก่าที่ทำให้ผู้เล่นหลาย ๆ ท่านที่เล่นมานานแล้วได้ย้อนอดีตกลับไป การ์ดทั้งหมดใน Set Foundation ผู้เล่นสามารถที่จะนำมาจัด deck เป็นของตัวเองได้ทั้งหมด ยกเว้น Anivia Anivia เป็นการ์ดแชมเปี้ยนที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ภายใน Discord ที่ได้สอบถามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ตัดสินว่า Anivia ควรถูกแบนออกไป เนื่องจาก deck ซอมบี้ Anivia จะมีค่อนข้างที่จะมีมีผู้เล่นที่เลือกเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก จะซ้ำกัน โดยที่ deck ซ้ำเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่เราอยากให้ผู้เล่นหลายคนน่ะได้รับความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับการใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยในการจัด deck ขึ้นมา โดยที่บาง deck อาจจะเป็น deck meta แล้วเราได้ปรับเปลี่ยนไปตามของที่เรามีหรือว่าความคิดแนวความคิดที่ต่างออกไป ซึ่ง deck Anivia เนี่ยถูกแบนไปเนื่องจากการรวบรวมข้อมูลในการแข่งซีซั่นก่อนที่ Ashe กับ Sejuani เนี่ยได้ระบาดหนักมากในกฎของทัวร์นาเมนต์ก่อน มีผู้เล่นสมัครมา ยี่สิบสี่ ท่าน และมีผู้เล่นถึง สิบสี่ ท่าน ซึ่งเกินครึ่งหนึ่งเล่น deck Ashe กับ Sejuani และ Ashe กับ Sejuani ก็ถูกแบนไปไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้งในการแข่งขันครั้งที่แล้ว ทำให้เราอยากตัด deck meta สักหนึ่ง deck ออกไป ในเงื่อนไขที่เราระบุไว้ในกฎอย่างชัดเจน ยังไงก็ขอบคุณอ่า summoner ทุกท่าน ผู้เล่นทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ฝากติดตามแล้วก็แชร์เกี่ยวกับอัปเดตข้อมูลต่างๆของ Meetings of Runeterra ที่เราจะได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการขยายชุมชนผู้เล่นภายใน Legend of Runeterra ของ Discord เรา และในอีกไม่ช้าเราจะมีประกาศที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเกี่ยวกับการแข่งครั้งนี้เพิ่มเติม รวมถึง การที่เราเนี่ยจะมีการจับมือร่วมกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่ อ่า หุนหันพลันแล่น spoil ไปตอนนี้ ยังไงก็ไว้พบกันใน Runeterra สวัสดีค่ะ